เอก บุษกร เผยโมเมนต์น่ารักนิสัยสุดน่ารักของน้องดิน แฟนๆเอเฮชมสอนลูกดีมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นกันอย่างมากซึ่งก็มีผู้สืบสกุลคนเดียวเป็นที่ร่อไม้หันอากาศหอที่หลงของคุณพ่อ คุณแม่เป็นอย่างมากรวมไปถึงการอบรมเลี้ยงดูของเขานั้นเป็นที่ชื่นชมของหลายบ้านอย่างมากโดยถือว่าเป็นผู้สืบสกุลคนบันเทิงที่ใช้แววงานดีตั้งแต่เด็กเลยสำหรับน้องดิน หรือภักดีบดินทร์ หงมานพบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อ กัปตัน ภูทเนศ และคุณแม่ เรก บุษกร ซึ่งปัจจุบันหนุ่มน้อยได้5 ขวบแล้วบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆแถมแววความหล่อก็ยิ่งฉายชัดจัดเต็มขึ้น ทุกวันล่าสุดคุณแม่เอกเตยโมเมนต์ความน่ารักของลูกชายลงบนอินสตาแกรม @f.10 เผยว่าพี่ชายคนนี้เวลาโดนทำโทษริฟของเล่นหรืองดดูจอพี่ดินเขาจะชิวๆไม่ค่อยรู้สึกค่ะแต่สิ่งที่ได้ผลชะงัดเลยคืองดเยลลี่ค่ะ3 วัน 7 วัน ตามความหนักเบาของสถานการณ์บางทีมาม่าเอกก็ลืมเอาให้เขาทานเขาก็จะคอยเตือนเราว่าดินทานไม่ได้หอนี่ดินโดนทำโทษอยู่เวลาได้ขนมก็จะเดินมาถามก่อนทานทุกครั้งว่าทานได้ ไหมมาม่าก็จะบอกให้ทานได้กี่ชิ้นพอคนอื่นจะให้เขาเพิ่มเขาจะบอกว่ามาม่าให้2ชิ้นนกรัดบบเรื่องความซื่อตรงนี้ นับถือใจพี่เขามากค่ะท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นชมจำนวนมากอาทิได้เห็นอนาคตของชาติที่เป็นคนดีและเก่งเพิ่มขึ้น แล้วคือน้องดินนี่เองค่ะชื่นชมคุณแม่และคุณพ่อนะคะที่อบรมให้น้องดินเป็นคนดีรากฐานของคนดีอยู่ที่ครอบครัวค่ะน่ารักที่สุดอยากกอดดินนับถือความซื่อตรงของน้องดินซึ่งหาได้ยากมากค่ะเป็นต้น